อีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นของการเข้าร่วมงาน EXPO MILANO สองพันสิบห้า ที่เมือง Milan Italy ของประเทศไทยในครั้งนี้ ก็คือการนำศิลปะวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่สู่สายตาของชาวโลก ภายใต้แนวคิด Thai Experience Thai Life Exhibition โดยแสดงถึงวิถีชีวิตเกษตรกรรมของประเทศไทย ที่ผูกพันกับสายน้ำและตามฤดูกาลที่หมุนเวียน ซึ่งก่อให้เกิดวัฒนธรรมด้านการเกษตร การละเล่น และประเพณีที่หลากหลายนั่นเองสำหรับการแสดงภายในงานมีอยู่ทั้งหมด หก ชุด คือ การแสดงวิถีน้ำของชาวไทย การแสดงหุ่นละครเล็ก การชกมวยคาดเชือก การละเล่นผีตาโขน การแสดงดนตรีประชันเปิงมางคอก และการแสดงส้มตำเพอร์คัชชั่น ซึ่งในแต่ละวันจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันวันละสี่รอบ โดยจัดวางการแสดงระหว่างทางเข้าอาคารแสดงไว้คอยต้อนรับผู้เข้าชม
เราก็หวังว่าเราจะมีคนเข้าชมงานเนี่ยใน pavilion ของประเทศไทยเนี่ยประมาณ สองล้านคน นะครับสองล้านคนก็คือเขามี ยี่สิบ ล้านเนี่ยท่านก็จะเข้าใจว่าเขาตั้งเป้า ยี่สิบ ล้านเนี่ยโอกาสเข้าทุกแห่งยากมากที่ได้ครบ เพราะฉะนั้นหนึ่งต้องดึงดูดให้ได้ เราตั้งใจดึงดูดให้ได้เนี่ย นะ สิบเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยนะคงเข้าได้ แล้วเราเองก็ได้รับการตอบรับมาว่าเราก็เป็นหนึ่งในห้า pavilion ที่โดดเด่นที่สุดนะฮะในการนำเสนอตั้งแต่สถาปัตยกรรมตั้งแต่ผู้คนเข้าชมงาน ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นที่น่าสนใจและเป็นน่าภาคภูมิใจด้วยกันกับพี่น้องประชาชน และคิดว่าการสื่อสารนี่กลับไปยังพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่ามันจัดงานทำไมเอ็กซ์โป นี่คือเวทีโลก
ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานวันชาติไทย ณ อาคารแสดงประเทศไทย ซึ่งภายในงานได้เตรียมการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยจากบัวขาว และการแสดงนาคสามฤดู เพื่อบอกเล่าเรื่องราววิถีเกษตรกรรมที่ผูกพันกับธรรมชาติ ความเชื่อ และวัฒนธรรม นำเสนอผ่านนาฏศิลป์สื่อผสม